สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดง มื้อนี้ในคลิปของพ่อพรค่ะ พ่อพรสิโทรหารบกวนเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้เลขมาหลายมื้อแล้วค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็บ่ทันได้เหมาะไอ้สบโอกาสจักเที่ย ยาก คันสิเอาของเพิ่นเอา เพิ่นนั่นก็ไลน์มาโทรมา ก็ไป มีแต่ไปก็ไป มื้อวานก็ไปเรียนยิงแอดโฆษณา สำหรับการขายของในเฟซบุ๊กเนาะค่ะ เฮายิงลงไป เฮาเสียเงิน คนสิเห็นเฮาจักพัน คนสิเห็นเฮาจักหมื่น เฮาก็เสียมื้อละ 100 200 300 หรือ 500 หรือ 600 ประมาณนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็สิเห็นโฆษณาของเจ๊แดง แล้วก็สิได้สั่งซื้อมาทางเพจเนาะค่ะเนาะ สั่งซื้อมาทางเมสเซนเจอร์ สั่งซื้อมาทางเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงก็ไปเรียนเพิ่มเติมกับเดือนสกาวกับมดแชนแนล ผู้ใดอยากเรียนนำกันกับเจ๊แดงไปบ่ค่ะ ไปกรุงเทพฯบ่ วันที่ 11 12 น่ะ ส่วนน่ะเพิ่นมีงานรีสอนยิงแอดนี่ล่ะ ค่าเข้างาน 1,000 บาทค่ะ มีรถไป ถ้าบ่มีรถไปก็บ่ได้น่ะเนาะ ถ้าผู้ใดไปก็เจอกับเจ๊แดงในงานเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนั้นล่ะ ว่าหลานสิไปได้บ่วันที่ 11 12 ดูอีกทีหนึ่ง เดือนสกาวติดงานค่ะ เดือนสกาวติดงานที่สารคาม ก็สิลงไปกับอันแม่เกด คิดว่านะ ถ้าได้ลงไปนะ ผู้ใดสิสนใจเรียนยิงแอดโฆษณาก็ผู้ใดสำหรับค้าขายออนไลน์เนาะค่ะ ก็ติดต่อเจ๊แดงได้เนาะค่ะ เจ๊แดงสิพาไปเรียนเนาะ แล้วก็กำลังฝึกอยู่ สำหรับปู่อำเภอสีชมพูน่ะ เจ๊แดงก็ว่าสิไปนี่แหล้วยากอยู่ มื้อวานก็ไปเรียนเบิดมื้อ บัดนี้วันที่ 11 ก็สิลงกรุงเทพฯเนาะ เทื่อขึ้นมาก็สิบ่เมื่อยบ่เนาะบัดนี้เนาะ สิโทรเอาเลขนำเพิ่นซะบ่เนาะ แต่ว่าเจ๊แดงก็สิไปทำบุญทำสะพาน เอ้ย ทำเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมสร้างกุฏินำกัน เสาเพิ่นผุพังแล้วก็อยากเอาเปลี่ยนเสาใหม่ แล้วก็แอ้มทางใต้ไว้ให้เพิ่น ทางเทิงเพิ่นคลานลงมาเข้าห้องน้ำจะบ่ไหวเนาะค่ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว เจ๊แดงก็เลยอยากไปเห็น แต่ว่าก็มีผู้สมทบทุนไปแล้วล่ะ สมทบอันทำบุญไปกับปู่แล้วล่ะ โอนไปบัญชีปู่ก็มีเนาะค่ะ เบอร์บัญชีปู่ก็ธนาคารออมสิน สาขาอำเภอสีชมพูละมั้งนะ ธนาคารออมสิน 020375207 584 คนก็โอนไปแน่แล้ว โอ้ แต่ว่าปู่โคตรแม่นน่ะ โอนไปหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะ ปู่โคตรแม่นเพิ่น คนถืกเลขนำเพิ่น คนก็โอนไปดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ โอนไปดีก็ปู่อำเภอสีชมพู อำเภอสีชมพูเพิ่นบอกเลขบ่ถืกก็สิบ่ได้บ่ ศาลาใหม่นี่ <laughs> เจ๊แดงก็สิไปสมทบทุนเพิ่นอยู่ดอกเนาะ จักเล็กจักน้อย พอได้เป็นต้นเสาให้เพิ่นเนาะ เป็นเสาให้เพิ่นได้ค่ะ เจ๊แดงเป็นเสาให้เพิ่นเนาะ แต่เหลือจากนั้นก็สิซื้อปูนก่อ ไอ้อิฐบล็อกก่อเนาะค่ะ อย่าฟ้าวรำคาญเด้อค่ะ เอาสาระก่อนจั่งสิเอาเลขนำกันเนาะ ขอสาระสักหน่อยหนึ่ง คนที่บ่ชอบก็กดผ่านได้ค่ะเนาะ ท่านผู้ชมกดผ่านได้ ก็ว่าเจ๊แดงเว้ามากเนาะ ก่อนจะเอาตัวเลขก็ว่าสิโทรหาพ่อพร เพิ่นสิ มีเวลาบ่ก็บ่อยากรบกวนเพิ่นปานใดเนาะค่ะเนาะ รอโค้งสุดท้ายจั่งถามเพิ่นเป็นหยังเนาะ ตอนนี้เอาแต่ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมก่อน ก็เลยสิเว้าเรื่องว่าเจ๊แดงสิไปไสแหน่ ไปกรุงเทพฯก็สิบ่สองสามมื้อพุ้นน่ะ ถ้าได้ลงไปเนาะ บัดนี้ก็ไปปู่โคตรแม่นน่ะ ว่าสิไปในวีคนี้ เพิ่นก็ว่ารอให้เลขถูกก่อนจั่งลงมา รอให้ยกเสาก่อน เพิ่นซื้อเสาไว้แล้วตอนนี้ รอให้ยกเสา สิให้เจ๊แดงไปยกเสามื้อใดเนาะ เพิ่นสิแจ้งมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปู่อำเภอสีชมพูนี่ มื้อนี้วันที่ 8 9 10 บ่อยากสิไปมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มั้งเนาะ ถามหลานรถผู้หนึ่งบ่ว่างก็สิรถผู้หนึ่ง เดือนสกาวบ่ว่างก็สิรถดอลลาร์ บ่ว่างก็สิรถแม่เกดไปหั่นล่ะเนาะ ติดตามแม่เกดได้ แม่เกดพาโชค แล้วก็ดอลลาร์แชนแนลได้เนาะ ลูกหลานเจ๊แดงนี่แหละค่ะท่านผู้ชม หมดแชนแนลพวกนี้หลาย เพชรพารวย สุดใจพารวย ลูกหลานเจ๊แดง สั่งครีมสั่งมานำได้เบิดทุกช่องค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็มานำเจ๊แดง ถ้าจะชอบไปอุดหนุนนำไผ โทรหาเจ๊แดงยาก ก็โทรหาช่องอื่นได้ค่ะ เอาครีมเจ๊แดง สบู่เจ๊แดง สั่งได้กับทุกช่องทางเนาะค่ะเนาะ ที่เขาขึ้นเบอร์โทรไว้ให้หน้าจอนะ ทั้งสุดใจ ทั้งเพชรพารวย ทั้งแม่เกดเนาะ ทั้งดอลลาร์แชนแนลเนาะ สั่งได้เบิดค่ะ ครีมเจ๊แดง สบู่เจ๊แดง แล้วก็ผลิตภัณฑ์เม็ดฟู กินแล้วชะลอวัยของหนุ่มกัน กันตถาวร ผู้จัดการฝ่ายตลาดนะ แล้วก็หลายๆท่านเนาะ อยากไปเลือดแย่งยิงแอดก็มานะ มาเบิ่งเลขพ่อพรนำกันค่ะ สำหรับปู่โคตรแม่น คนก็โอนไปหลายแล้ว ลงเบอร์บัญชีให้เพิ่น เดี๋ยวคลิปนี้เจ๊แดงลงเบอร์บัญชีปู่อำเภอสีชมพู สิชวนลูกหลานไปมื้ออื่นนี่แหล้ว มื้ออื่น มื้อฮื้อว่างเด้นะ มื้อนี้วันที่ 8 9 10 11 เทื่อได้ลงกรุงเทพฯเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อาจสิไปมื้ออื่นไปเบิ่งให้เห็นกับตานะ ว่าเฮาสิซอยได้ส่ำใดนะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา เดี๋ยวนี้ก็มาเว้าหวยพ่อพร พ่อพรเพิ่นให้มาหน่อยชุด เพิ่นบ่ให้หลายชุดคือเก่าเด้อค่ะ เอาไปเบิ่งนำกันเนาะ ไปเบิ่งนำกัน เบิ่งนำกัน นี่ค่ะท่านผู้ชม หวยพ่อพรบนวิ่ง 8 ค่ะ วิ่ง 8 กับ 5 เอ้า บางคนว่าบ่มา 8 บางคนว่าบ่มา 8 เจ๊แดงเขียน 8 สองตัวเด้อค่ะ ว่าสิเขียน 8 แล้วก็ 5 ไปเขียน 8 อีกตัวหนึ่ง ก็เลยบ่ขาถิ่ม มันบ่สวยงามเนาะ เอาวิ่ง 8 ข้างบน 5 กับ 5 เนาะค่ะ เพิ่นก็จับ อ้าว ตรงกันกับอันนี้ หวยคุณยิ่งยงนี่นะ เนาะ 358 258 58 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเคยถืกมาแล้วเด้อ นี่เด้อ เคยถืกมาแล้วเด้อ เคยถืกมาแล้วนะคะ ตรงๆ บนก็ได้ แต่ว่าล่างบ่ทันเห็นถืกเนาะ แต่บนนี่เข้าตลอด เข้าเด้อ ถ้าเพิ่นมาคือตรงๆ เลยเด้อค่ะ เนาะ 58 โอ้ เล่น 58 คนเล่น 58 หลายเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าเลขจะบ่ดังเปรี้ยงป้างมาตัวใดนะ หรือว่าเจ๊แดงบ่ได้อยู่บ้านก็บ่ฮู้ บ่ แต่ก่อนนี่มาคัก 79 นี่บ่มีขาย มีแต่ 15 เดี๋ยวนี้บ่มีขายเนาะ ของคุณดา เจ๊ดาเมืองเลย เจ๊ดาพันล้านน่ะเนาะ ดัง 15 บัดนี้แต่ว่า งวดก่อนดัง 79 งวดก่อนดัง 79 ปู่โคตรแม่นก็ให้ 79 มาก็ดังเปรี้ยงป้างบ่มีขายเลยเนาะ งวดนี้ก็ดังของแม่เพชร อันดับแรกของแม่เพชร 09 เนาะ บัดนี้ 58 นี่ก็ดังเด้ค่ะ ดังมาคือกันเด้ แม่นบ่มีขายแล้วบ่ ดังทุกงวดค่ะ โอ้ 49 58 59 นี่ดังทุกงวดเลย แต่ว่าข้างล่าง 7 กับ 4 บัดนี้ ข้างล่างมา 4 บ่ฮะ หลายเจ้าเลยที่มา 4 ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้มา 4 แฮงเลย 4 ล่างมาแฮงเลยค่ะ เนาะ 4 ล่างมาแฮง จักจะสิ 4 หยัง หาตัวใส่เอา ถ้าเพิ่นจับบ่ถืก 7 7 มา วิ่ง 7 กับ 4 มาได้ คันสิมา มาได้ตัวหนึ่งก็ได้นะ หรือสิมานำกันตัวได้ 7 นี่หาตัวมาใส่ 4 หาตัวมาใส่ก็น่าจะได้นะ ตัววิ่งเพิ่นนะ 8 กับ 5 สรุปแล้ว 5 เนาะ เอา มันตรงกับหลายเจ้าเด้ 5 นะ แม่นบ่ 74 47 ข้างล่างตัวเดียว เอา ผู้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทาง ถามเลขพ่อพร พ่อพร พ่อพรอยู่ค่ะ ถามแต่หลายมื้อ เพราะว่าเจ๊แดงเกริ่นไว้หลายมื้อแล้วว่าสิลงเลขพ่อพร บ่ลงจักเทื่อ เขาเจ้าก็ใจฮ้ายเนาะ ใจฮ้ายหลายผู้หลายคนนะ ว่าสิลงบ่ลงให้จักเทื่อ เจ๊แดงบ่ทันมีโอกาส <laughs> โอ้ย ส่วนสิตั้งท่าได้บ่ง่ายเด้ค่ะ ยามมื้อเช้าก็ยาก นำแลงนำงาน นำลูกนำหลาน นำแต่งตัวไปโรงเรียน สวยมาก็ยาก ธุระนั่นนี่ รับโทรศัพท์ อ่านไลน์ จดไลน์ ส่งของเนาะ สวยมาก็จั่งได้มาลง มาอัดคลิป อัดคลิปก็สิลงคลิปเดี๋ยวก็บ่าย บัดนี้ไปธุระธุเรียอีก โอ้ย หลายอย่างค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะหวยพ่อพรค่ะ หวยพ่อพรบ้านดุงนะคะ 58 ตัวเดียวข้างบน 47 ข้างล่างตัวเดียวค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ ซื้อตามกำลังตัวเองเด้อ อย่าทำให้ตัวเองเป็นที่เดือดร้อนตนเอง แก่ตนเองและผู้อื่นเนาะ อย่ายืมเงินเพิ่นมาซื้อเด้อค่ะเด้อ มีเท่าใดก็ซื้อเท่านั้น บุญเฮาแค่นั้นล่ะ บุญเจ๊แดงถ้ามีก็สิถืกดอก เจ๊แดงคิดอยู่มื้อเช้านี่ว่า เฮ้ย ถ้าบุญเฮามีซื้อตัวใดมันก็สิถืกเองนั่นล่ะ เธอท้อเลยค่ะ ท้อแล้วในการเก็งเลขที่ดังนะ เก็งเลขที่ดัง มันซื้อบ่ได้ ย้ำซื้อบ่ได้นะ เลขที่มาซื้อตัวไหนก็ย้ำลงไม่ได้น่ะนะ ก็เลยบ่หยังมันก็เลยว่า โอ้ ดวงมีมันก็สิเข้าตัวที่เฮามักดอก ดวงบ่มีตรงที่เฮาเสียได้ทุนมาคืนมามันก็ดีแล้วเนาะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ขอท่านผู้ชมถูกหวยร่ำรวยไปนำกัน โอนเงินมันปู่สีชมพูได้ตามขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะ เจ๊แดงสิชวนลูกชวนหลานไปมื้ออื่นนี่ล่ะ เอาว่างเนาะ ท่านผู้ชมแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ไปด้วยกันค่ะ กับหวยพ่อพรนะคะ ใผสนใจเม็ดฟูชะลอวัยก็ทักมาเด้อค่ะ 590 บาท มี 20 เม็ด กินได้ 20 วัน หรือแล้วแต่เฮาจะกิน กินได้ถึง 2 ถึง 3 เม็ดต่อวันเนาะค่ะ ชะลอวัย ผิวหน้าแจ่มใส อารมณ์ดี เมื่อยเพลียจากการทำงาน นอนบ่หลับ อ่อนล้าเนาะค่ะ กินดีกว่า ดีกว่าที่เราจะไปกินเบียร์แล้วก็กินน้ำอัดลม หรือว่ากินน้ำเสริมพวกอันนั่นเนาะค่ะเนาะ ดีแน่นอน ผู้ใดสนใจกาแฟก็ทักมา อุ้ย เอาซุอย่างเจ๊แดงนะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ทักมาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ